เขาบอกว่าห้าปีหลังจากทำปฏิวัติแล้วตั้งแต่ปีสี่เก้ามา จะต้องให้มีมัสยิดทุกจังหวัด สิบปีต้องให้มีทุกอำเภอ สิบห้าปีให้มีทุกตำบล แล้วมาเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บอกว่ามันช้าไป สิบห้าปีมีทุกตำบล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้มันมีทุกตำบลเลยครับวิธีหาทุนของเราเขาก็หาทุนจากต่างประเทศ ทุนที่ผ่านมาคือเข้าทางผ่านทางธนาคารอิสลามที่น่าเป็นห่วงที่ดิน สามหมื่นห้า สามแสนห้าหมื่น ไร่ตอนนี้ก็คือที่พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์พิจิตรอุตกำแพงเพชรท่านไปข้างข้างศิริราชนะครับลองไปดูครับเช้าเช้าเนี่ยครับตลาดที่ศิริราชใกล้ๆศิริราชถนนอาชีอรุณอมรินทร์นะครับ มีคนไปซื้ออาหารเดี๋ยวนี้ครับพูดไทยไม่ได้เลยครับชี้เอาครับตามสถิติที่มีคนรายงานคือหมอที่โรงพยาบาลศิริราชมารายงานให้ผมฟังว่ามีอยู่ประมาณร้อยครอบครัวครับ ที่ทุ่งครุนั่นน่ะประมาณสามร้อยครอบครัวทุ่งครุที่ราชบุรณะนะครับพวกอาเจทั้งนั้นนะครับ ที่รู้ก็เพราะว่าเขาไปซื้อข้าวซื้อของนั่นเขาพูดไทยไม่ได้ครับ แล้วเขาก็มาอยู่ เมื่อสองเมื่อเดือนเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วท่านเจ้าคุณพรหมวชิรญาณ เจ้าวาดวัดยานนาวา มาบอกว่า ตึกสูงๆที่หน้าวัดท่านข้างวัดท่านฮะ มุสลิมกำลังจะซื้อครับ ให้ได้ใกล้วัดยานนาวามากที่สุด แล้วก็จะเปิดเสียงเวลา ทำละหมาด วันหนึ่งก็ห้าครั้งเขาก็จะเปิดเสียงเข้าวัด วัดวัดยานนาวาจะขอปรับปรุงสร้างโบสถ์ใหม่กรมศิลปากรไม่อนุมัติไม่อนุมัติ แต่เขามีตึกสูงอยู่นั่นนะสูงใกล้วัดเลยครับ ที่วัดผมก็มีครับมันมาขอเช่าเราก็ไม่ให้เช่า ไปไปมามันก็ไปแต่งงาน แล้วเอาไอ้คนพุทธนะครับซึ่งเป็นเขยมันนะมามาเช่าวัด เราก็ไม่รู้ครับทำสัญญาไปแล้วนี่อีกสามปีถึงจะหมดสัญญาครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะพบว่า หนึ่ง มีประชากรมุสลิมเพิ่มเป็นล้านคนอย่างรวดเร็ว และในปัจจุบันนี้มุสลิมได้ กระจายไปอยู่ทางทุกภูมิภาคของประเทศเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือ แผนการต่อไปนั้นเขาก็คิดว่าทำอย่างไรที่จะให้ชาวพุทธต่อชาวพุทธนั่นนะประหัตประหารทะเลาะเบาะแว้งกัน โดยระบุไว้ว่า วันที่ไทยจะเศร้าที่สุดคือวันที่ ชาวพุทธของเราน่ะ มาประหัตประหารกันเอง แล้วเขาก็ดูอยู่ข้างนอกดูอยู่ข้างเวที